บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองจีนเลย เอามึงอยู่เมืองจริงเลยอ่ะ โชโฮทาวอ่ะ เมื่อกี้เออ น้องเขามาถามว่าเอาอะไรไหม
差不多吗？差不多方法。
โอ้ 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 น่าเป็นเอ่อไชน่าทาวน์ แถวพัทยาเปล่า โอ้ทุเรียน เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ ข้างในมีเอ่อรูปเจ้าแม่กวนอิมรูปเอ่อรูปเอ่อ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันมือมั้ง พี่เจ๊ยบกับจอร์จเลยเดินไปละ เดินเลยเดินไปละ เฮ้ยก็น่านั่งนะเนี่ย แล้วแบบทัวร์จีนเขาเอาทัวร์จีนมาลงอ่ะเนาะ โซโห โซโหทาวไม่ใช่โชโหทาวโซโหทาว หัดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป ปีหน้าเราไปญี่ปุ่น จะเดินไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปกลับไปเทอร์มินอลนั่งรถ ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่แม่อัดวิดีโออยู่ อัดวิดีโอแบบเอ้ยมันมีที่เที่ยวอย่างนี้ด้วยเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็มีพลุอยู่ มีพลุอยู่รอบนึงเนาะมันคนรอบสุดท้ายแล้วมั้งพี่เจี๊ยบเมื่อกี้อะ เรานึกว่ามันหมดแล้วไงแต่จริงแล้วมีอีกรอบเกี้เดินมาแล้ว ก็ติดอีกรอบ สวยอ่ะ ดูมังกรก็สวยมากเลย แต่เป็นคืนกลางคืนมันอะไรเย็นดีไงถ้าเป็นกลางวันก็คงจะร้อนไม่มีนี่เลย คือมันไม่มีร่ม นี่ไงเจ้าแม่พันมือ สวยอ่ะ อืม แม่พันมือ ยังไม่ได้เบิร์เนตเหรอ หรือว่าเขาทำไง นี่ปีเสียปีเสีย
แต่ปกติมีเปิดขายตรงนี้นะ
ใช่ก็คงจะมีขายแหละถ้ามันแบบมีทัวร์มาลงอ่ะ ทัวร์มาลงเยอะๆ ทัวร์จีนมาลงเยอะๆ เขาก็มาอุดหนุนคนจีนด้วยกันอะเนาะ ที่มาเปิดเมืองไทย คนขายก็เป็นคนจีน ประเทศไทยก็คงจะได้ภาษีภาษีอะไรเปล่า ได้เอ่อค่าใช้จ่ายที่เขามาใช้จ่ายในประเทศไทยเปล่าหรือไง ไม่เหมือนคนไทยไปเปิดที่อื่นหรอมั้งหรือไง สวยอ่ะเนาะ จอนยิ้มอะไรวะ โอเค